สวัสดีค่ะทุกคน นกค่ะ วันนี้นกพามาเข้าครัวแล้วนะคะ วันนี้นกพามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีหมูสามชั้นนะคะ วันนี้นกใช้เป็นหมูสามชั้นสไลด์นะคะ อันนี้นกซื้อเป็นหมูสามชั้นสไลด์มานะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นหมูสามชั้นธรรมดาก็ได้นะคะ เรามาเตรียมน้ำปรุงกันเลยค่ะ นกจะใช้เป็นขิงซอยนะคะ พอดีว่าในบ้านมีขิงซอยอยู่แล้วนะคะ นกไม่มีขิงแก่นะคะ แล้วก็ใส่เป็นซอสหอยนางรมลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ใส่เป็นฝาเขียวค่ะ เติมเป็นฝาเขียวนะคะ รสชาติเหมือนเดิมนะคะ ของนกไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็คือกะเอานะคะ แล้วก็ชิมเอาตามรสชาติที่เราชอบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใครชอบรสชาติไหนนะคะ ก็ใส่ไปแบบนั้นเลยค่ะ เปรี้ยว เค็ม หวานนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ทีนี้พอคนส่วนผสมให้เข้ากัน น้ำนกก็ใช้เป็นประมาณ 1 ถ้วยประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว ทีนี้เราก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ตรงนี้ถ้ารสชาติถูกใจแล้วก็โอเคผ่านเลยนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจนะคะ อันนี้ก็เติมลงไปได้นะคะ เค็ม หวานนะคะ วันนี้นกจะใส่เป็น เขาเรียกเหล้าจีนนะคะ จะใส่เป็นเหล้าจีนสำหรับใช้ปรุงอาหารนะคะ อันนี้เป็นเหล้าจีนสำหรับใช้ปรุงอาหาร คือนกมีอยู่แล้วนะคะ อันนี้นกก็เลยเอามาใส่เพิ่มความหอมลงไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ น้ำปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนคือง่ายมากๆเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เป็นหมูสามชั้นสไลด์ลงไปนะคะ วันนี้นกจะไม่ใส่สามเกลอนะคะ สามเกลอก็จะมีเช่นพริกไทยนะคะ รากผักชี แล้วก็หัวเทียมนะคะ เพราะว่านกจะทำไปแบ่งให้หลานกินด้วยนะคะ นกก็เลยไม่ใส่พริกไทยนะคะ ผัดหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เอากุ้งนะคะ ลงมาใส่ค่ะ วันนี้นกใส่กุ้งเยอะมากๆเลยนะคะ ทำเยอะนะคะ วันนี้พอดีจะแบ่งไปให้หลานด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นวุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ วุ้นเส้นวันนี้นกใช้สองห่อเลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำปรุงที่เราปรุงไว้เมื่อกี้นะคะ ลงมาราดข้างบนแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็เอาฝานะคะ มาปิดอบไว้สักประมาณ 10 นาทีค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ 10 นาทีผ่านไปหน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ ทีนี้เราก็เอาผักนะคะ มาโรยได้เลยค่ะ ผักที่นกใช้ก็จะมีขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นหอมนะคะ คลุกเคล้านะคะ ทุกอย่างให้เข้ากันสักนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ให้ความร้อนของวุ้นเส้นนะคะ ไปอบกับผักนิดนึงค่ะ มันจะได้หอมๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้วัตถุดิบของนกอาจจะไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าก็ออกมารสชาติดีเหมือนกันนะคะ อร่อยนะคะ ถ้าใครสนใจสูตรนี้ง่ายๆนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ จัดจานเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้น วันนี้นกมาเสนอเป็นไอเดียให้แล้วกันค่ะ เผื่อใครคิดไม่ออกนะคะ ว่าวันนี้เย็นนี้กลางวันนี้นะคะ จะกินอะไรนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นก็เป็นเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ